มาแล้วเว็บไซต์ยิ่งใช้ยิ่งได้ www ยิ่งใช้ยิ่งได้ .com เปิดให้ลงทะเบียนวันที่ 21 มิถุนายนนี้ ครับ ก็เป็นการเปิดหน้าเว็บไซต์ www ยิ่งใช้ยิ่งได้ .com เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมให้แก่ประชาชนในการลงทะเบียนโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ ในวันที่ 21 มิถุนายน พ.ศ. 2564 ซึ่งเป็นวันแรก รวมถึงผู้ที่ต้องการเปลี่ยนสิทธิ์จากโครงการคนละครึ่งมาเป็นโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ ก็จะต้องทำการลงทะเบียนใหม่อีกครั้ง สำหรับโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้เป็นโครงการจากภาครัฐ เพื่อทำการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงครึ่งปีหลัง ด้วยการมอบ e-voucher มูลค่า 5,000 ถึง 7,000 บาทต่อคนให้กับผู้เข้าร่วมโครงการ และสำหรับคุณสมบัติของประชาชนที่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการ ก็จะประกอบไปด้วยเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทย มีอายุ 18 ปีบริบูรณ์ ณ วันลงทะเบียน มีหมายเลขประจำตัวบัตรประชาชน 13 หลัก และมีบัตรประจำตัวประชาชน ไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตามฐานข้อมูลของกระทรวงการคลัง ณ วันที่ 7 มิถุนายน พ.ศ. 2564 หรือไม่เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ หรือไม่เป็นผู้ที่ใช้สิทธิโครงการคนละครึ่งระยะที่ 3 ไม่เป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนในมาตรการหรือโครงการอื่นๆของรัฐ ไม่เป็นผู้ฝ่าฝืนเงื่อนไขของมาตรการโครงการอื่นๆของรัฐ หรือฝ่าฝืนมาตรการใดๆของรัฐเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในกรณีที่เป็นผู้ได้รับสิทธิโครงการคนละครึ่งระยะที่ 3 แล้ว ประสงค์จะเปลี่ยนแปลงการใช้สิทธิ์มาใช้โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ จะต้องลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ภายในวันที่ 28 มิถุนายน พ.ศ. 2564 ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเท่านั้น โดยสามารถเปลี่ยนแปลงสิทธิโครงการได้ 1 ครั้ง และจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงโครงการได้อีก ในกรณีที่เป็นผู้ได้รับสิทธิโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ แล้วประสงค์จะเปลี่ยนแปลงการใช้สิทธิ์มาโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ จะต้องลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ภายในวันที่ 28 มิถุนายน พ.ศ. 2564 ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเท่านั้น โดยสามารถเปลี่ยนแปลงสิทธิโครงการได้ 1 ครั้ง และจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงโครงการได้อีก สำหรับวิธีการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ กรณีเป็นประชาชนที่เคยเข้าร่วมมาตรการโครงการของรัฐ ที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตัง สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังหรือผ่านเว็บไซต์ www ยิ่งใช้ยิ่งได้ .com ตั้งแต่วันที่ 21 มิถุนายน พ.ศ. 2564 สำหรับประชาชนนอกจากที่กล่าวมาข้างต้น สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการผ่านเว็บไซต์ www ยิ่งใช้ยิ่งได้ .com ได้ตั้งแต่วันที่ 21 มิถุนายน พ.ศ.
2564 ทั้งนี้ก่อนการใช้สิทธิ์ครั้งแรก ผู้ได้รับสิทธิ์ตามโครงการจะต้องยืนยันตัวตนด้วยบัตรประจำตัวประชาชนที่สาขา หรือตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทย ยกเว้นผู้ที่เคยยืนยันตัวตนด้วยบัตรประจำตัวประชาชนกับธนาคารกรุงไทย หรือผู้ที่มีแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กซึ่งผ่านการยืนยันตัวตนกับธนาคารกรุงไทยแล้ว ครับ ก็เป็นรายละเอียดและการแนะนำหน้าเว็บไซต์ของโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ที่ทุกท่านสามารถเตรียมความพร้อมเพื่อเข้าไปทำการลงทะเบียนได้ในวันที่ 21 มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ สำหรับท่านที่ต้องการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดตามรับชมได้จากช่อง YouTube ด้วยการกดติดตาม หรือสามารถเปิดจากคลิปวิดีโอแนะนำที่อยู่ช่วงท้ายของคลิปนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ